ที่สุดเพื่อนในพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมบอกว่าที่สุด ที่สุดในโลกผมก็พูด เนี่ย ย้ำเลยเพื่อน แบบนี้ ผมย้ำตรงนี้เลยนะเพื่อน ไม่มีเจอที่ไหนอย่างเด็ดขาด ในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีใครเอามาให้ดู ขอให้เพื่อนไปท่องโลกได้เลยเนี่ยลีลาของนี่ของเนื้อ แล้วก็ พุทธศิลป์ เนี่ยลีลาของเส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยที่เขาเรียกว่าแป้วซ้ายเนี่ยด้านซ้ายจะแป้วตรงนี้แป้วซ้ายเนี่ยเส้นขนมจีนลอยอยู่ด้านบน เนี่ยใบหน้ามาตูม พุทธศิลป์พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเนี่ย เป็น เอกลักษณ์เฉพาะของพระสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะมาหลอก ที่จะมา ลบล้าง เนี่ย ความจริงก็คือความจริง ความเทียมก็คือความเทียมความเท็จก็คือความเท็จ เนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะมาลบล้างความจริงได้ ในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยผมย้ำถ่ายตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนานๆ พุทธศิลป์ ที่ท่านบรมครูยุคเก่าๆจะเขียนเลยว่าผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์คือไม่ถูกพิมพ์อะ ไม่ถูกพิมพ์ก็ไม่ใช่วัดระฆัง เนี่ยเพื่อน เนี่ยลีลาของ พุทธศิลป์พิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย การ จำลองย่อแบบมาจากพระประธานในพระอุโบสถพระสมเด็จพระระฆัง ช่องนี้มีองค์เดียวผมย้ำแล้วว่า มีองค์เดียวแล้วก็ย้ำเนี่ย เพื่อนผมใครเข้ามาเจอเข้ามาเห็นเนี่ยผมจะไม่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอน เนี่ย ไม่เหมือนที่อื่นอย่างเด็ดขาดเพื่อน รับประกันได้ว่าไม่เหมือน เนี่ย เพื่อนจะไม่เห็นอย่างเด็ดขาดเนี่ย ผมจะย้ำเนี่ยย้ำให้เห็นพุทธศิลป์ คือความถูกต้องคือความจริง พุทธศิลป์การรังสรรค์แก่แบบแม่พิมพ์ยุคโบราณเนี่ยกรอบกระจกเพื่อนดูกรอบกระจกเนี่ยยังไม่ได้ตัด เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยเอาไว้ชัดที่สุดเพื่อน เนี่ยอย่าได้หลอกคนอย่าให้ใครมาหลอกอย่าให้ใครมาหลอกเรา เนี่ย แล้วเรา พิจารณาดีๆ พิมพ์ใหญ่เนี่ยพุทธศิลป์เนี่ย พระประธาน อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ เนี่ยเพื่อน ไม่มีใครมาหลอกเราได้ต่อไปนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีใครมาหลอก ถ้าใครศึกษาดู เนี่ย จะไม่มาหลอกเราได้แล้วในพระสมเด็จพระระฆังเนี่ย หมดเวลาหลอกคนแล้ว เนี่ยผมย้ำเลย พิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย ย้ำให้ดูกันนานๆให้ดูกันนิ่งๆช่องนี้มีองค์เดียว แล้วไม่มีการมาหลอกคน เนี่ย การปาดสมัยยุคโบราณเพื่อน การปาดข้าง แล้วนี่เพื่อนผมย้ำทุกคลิป ใบประกันเนี่ยเพื่อนเนี่ย ใบประกันอันนี้ต้องเกิด บนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีต้องเกิด เนี่ยเป็นใบประกันขั้นสูงสุด เนี่ยถ้าไม่มีใบประกันตรงนี้13ประการนะ เพื่อนถ้าไปเช่าละเสียเงินทันทีเลย200 500 800 20 ล้าน80 ล้านเสียเงินทันที เนี่ย เดี๋ยวริ้วร่องรอยเนี่ยเพื่อนดูเลย เนี่ย เอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยริ้วร่องรอยเนี่ย รังปลวกโบราณเนี่ยเพื่อนดูเลย มีเฉพาะวัดระฆังที่เดียวเท่านั้นเองเพื่อน วัดอื่นจะไม่มี จะไม่เกิดเนี่ยรังปลวกเล็กๆรังปลวกใหญ่ๆ รังปลวกโบราณเนี่ยเอกลักษณ์ไม้เก่ายุคโบราณ มีเกิดเฉพาะวัดระฆังที่เดียวเท่านั้นเอง เนี่ย ย้ำเพื่อนผมย้ำทุกคลิปเนี่ย ย้ำทุกคลิป ใบประกันอันนี้จะไม่ให้เพื่อนผมเสียรู้คน ถ้าใครที่เข้าใจแล้วก็เชื่อ ต่อไปนี้เนี่ย500 800 2,500นะเพื่อนจะไม่มีการ เสียเงินอย่างเด็ดขาดผมรับประกันได้เลย ถ้าใครเชื่อผมนะ จะไม่มีการ เฉพาะท่านที่ ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็ชอบเช่าหานะที่ผมมาช่วยเนี่ยให้สตังค์เหลือเนี่ย 2,000 5,000 เนี่ยไม่เสียแน่นอนถ้าเชื่อผมนะ ต่อไปจะไม่เสียเงินละ เนี่ยเงินจะได้เหลือละ เนี่ยเอาเงินให้เหลือไปทำอย่างอื่น นี่ เนี่ยไปทำอย่างอื่น ในพระสมเด็จวัดระฆังไม่เสียสตังค์กันอีกแล้ว เลิกเสียสตังค์กันได้เลย ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ยิ่งคน80 ล้าน100 ล้านยิ่ง ถ้าเข้าใจนะ เพื่อนจะไม่เสียสตังค์แน่นอนถ้าเข้าใจนะ เนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็ตามสบายได้เลยครับ ขอโชคดี วัดระฆัง